พูดถึงเรื่องของบารมีบารมีมีอยู่สิบประการอยู่บ้านก็สร้างได้คือหนึ่งรู้จักให้เป็นทานบารมีสองกายวาจาใจดีเป็นศีลบารมีสามบวชกายบวชจิตเป็นเนคข,ขมะบารมีสี่หมั่นศึกษาธรรมเป็นปัญญาบารมีห้า หลักความชั่วเพียงแต่ความดีเป็นวิริยะบารมี 6. ทนอารมณ์ต่างๆได้เป็นขันติบารมี 7. พูดจริงทำจริงเป็นสัจจะบารมี 8. มีปณิธานใจเป็นอธิฐานบารมี 9. กรักกว้างใหญ่เป็นเมตตาบารมีและสุดท้าย10รู้ปรง